โอ้ยโดนหยอดเลี้ยวทีไรวิ่งไม่เคยทันเลย
มีคนถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่าทำไมเวลาหยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยโดนเพื่อนเลี้ยวเนี่ยทำไมถึงวิ่งไปอีกมุมนึงไม่ค่อยทันนะครับเดี๋ยวนี้มีคำตอบมาให้ครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะบอก step หลักๆ ของการ วิ่งข้างหน้าให้ก่อนนะครับ เวลาเราวิ่งข้างหน้าเนี่ยเราจะไม่ใช้ step สไลด์อย่างนี้นะครับสไลด์อย่างนี้สไลด์อย่างนี้เนี่ยสไลด์อย่างเงี้ยเข้าไปหยอดอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ เราจะใช้เป็น step วิ่งหรือว่าก้าวขานะครับเป็นอย่างนี้ก้าวชิดก้าวอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเดินหรือวิ่งอย่างเงี้ยนะครับ เป็นทีละก้าวไปนะครับ ไปแบบสองข้างสองข้างเนี้ยเราจะไม่ค่อยทำกันนะครับ นอกจากว่าเราจะต้องการเข้าไปกระโดดแย็บกระโดดเล่นลูกที่มันไวๆนะครับอ่ะแต่ถ้าเราเป็นลูกหยอดอย่างเงี้ยนะครับ เราจะใช้การก้าววิธีก็คือเริ่มจากมุมแบ็คแฮนด์ก่อนนะครับอ่ะมุมแบ็คแฮนด์เนี่ยจับไม้แบ็คแฮนด์ก้าวมาหยอดอย่างนี้ฮึบนะครับ แล้วในทุกๆ ครั้งเนี่ยที่เราจะโดนคู่ต่อสู้ชอบเลี้ยวไปใช่ไหมแล้วเราชอบวิ่งไม่ทันเป็นเพราะว่าอะไรแปลว่าเวลาเราหยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราชอบยืนนิ่งไงเราไม่ค่อยไปคุมโซนฝั่งนู้นนะครับ เวลาเราหยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยพยายามกลับมาอย่างนี้เนี่ยกลับมาใกล้ๆ center ไว้นิดนึงนะครับ กลับมาใกล้ๆ center ไว้นิดนึงเผื่อว่าพอเราตีไปปุ๊บเนี่ยเราจะตามลูกต่อไปได้ทันนะครับอ่ะเป็นไงลองมาดูเป็นอย่างนี้ ปึ๊บกลับไว้เข้ามาปุ๊บวิ่งเข้ามาเล่นนะครับ หรือตีกลับไว้อาจจะไขว้ขาข้างหลังได้ทีละก้าวอย่างนี้มาเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าลูกไหนใกล้ๆก็ใช้ก้าวเดียวได้เลยนะครับ ใช้ก้าวเดียวได้เลยปึ๊บกลับก้าวอย่างนี้ก้าวเลยก็ได้นะครับ
เรามาชมตัวอย่างกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บาย